อร่อยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็อร่อยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อันนี้แปลกๆของจริงแล้วผมไม่ได้โกหกทุกคนเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พัสดุใครเนี่ยมาวางไว้หน้าบ้านดึกๆดื่นๆดูสิชื่อก็ไม่มี ลองเปิดดูหน่อยดีกว่า ของใครเนี่ยลองแกะดูสิ ได้ไหมเนี่ย ใช้คัตเตอร์กันดีกว่า นี่เลยแกะไปเลยเฮ้ของใครเนี่ยเพิ่งมาส่งด้วยนะเพื่อนๆข้างในจะคืออะไรเนี่ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนๆนี่มัน ขนมไม้เหรอ เฮ้ยนี่ เฮ้ย ขนมไม้จริงๆด้วยอ่ะ ว่าแต่ ทำไมเขาถึงมาส่งดึกขนาดนี้ทุกคนแล้วพัสดุอ่ะก็ไม่มีชื่อด้วยนะ เฮ้ยแล้วพัสดุนี้นี่ เป็นของใครอะเพื่อนๆงั้นเราว่าเราลองไปถามแม่กันดีกว่าว่าแม่ได้สั่งไหมงั้นเอาวางไว้นี่ก่อนนะทุกคน
ไป เล่นเกมหน่อยดีกว่านะทุกคน เฮ้ย นั่งมุมนี้เลย เฮ้ย ใครสั่งกล่องอะไรมาทุกคน เดี๋ยวค่อยเลือกเกมแล้วกัน เฮ้ยนี่มันขนมไม้นี่ ขนมไม้ทุง ทุง ทุง ซะฮูร์โอ้ my god นี่เลยแกะเลยนะทุกคน นี่นะ ความจริงเราต้องขอก่อนนะทุกคนแต่ว่าเราไม่ขอนะไม่รู้ใครเป็นเจ้าของนะ ต้องขออนุญาตจากเจ้าของกันนะครับทุกคน นี่เลยขนมไม้ทุง ทุง ซะฮูร์โอ้ my god ทุกคน ลองกินดูนะอยากกินอะไรหวานๆอยู่พอดีเลยเนี่ย หุยกลิ่นหอมเดี๋ยวเรากินเลยดีกว่าทุกคนนี่เห็นไหมให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนกิน กินเลย เฮ้ย เฮ้ย หวานอร่อยกลมกลม กินอันนึง อร่อย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็อร่อย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้แปลกๆของจริงแล้วผมไม่ได้โกหกทุกคนเฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ทุงทุง ทุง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  ทุงทุงทุง โอ้ทุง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  ทุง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  ทุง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 โอ้ ทุงทุงทุง ทุงทุง ทุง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  ทุง ทุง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 ตาหัวละตาหัวละตาหัวหลุดตาหัวหลุด ทุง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  ทุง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  โอ้
โอ้ยของใครเนี่ยเฮ้ย แล้วนี่ ตัวอะไรเนี่ยเพื่อน
ทุง ทุง ซะฮูร์
เฮ้ยนี่มัน ทุง ทุง ทุงนี่เดี๋ยวนะ
ทุง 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 ทุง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 
ตัวนี้มึงร้องเพลงให้ฟังด้วยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ว่าแต่ในบ้านเรามีทุง ทุงได้ยังไงเนี่ย หรือว่าโอ๊ย
ทุง ทุง
อย่าบอกนะ ว่า ขนมไม้อันนี้ จะทำให้
ทุง
อย่าบอกนะ วันนี้คือ พี่ฟิล์ม
ทุง ทุง
ฮะ
ทุง ทุง
ทุง ทุงถูกต้อง
ทุง
ถูกต้อง
ทุง
เฮ้ยอย่าบอกนะ ว่าพี่ฟิล์มกินขนมไม้นี้เข้าไปอ่ะ
ทุง ทุง ทุง
จริงๆด้วยเพื่อน
ทุง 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 ทุง
อ๋อเจ๊เพลงแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะทุกคน บอกนะ ว่าถ้าใครได้กินขนม ทุง ทุง ทุงนี้แล้วจะกลายเป็นแบบนี้ทุกคน ทำไงดีอ่ะโอ้ถ้าเมื่อกี้นะเราเผลอกินเข้าไปเราต้องเป็นแบบพี่ฟิล์มแน่ๆเลยทุกคนอย่างนี้ทำยังไงดีอ่ะ โอ้ยทำยังไงดีอ่ะ โอ้ยตายแล้ว ทำไงดีเนี่ย
ทุง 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 ซะหัวละซะหัวละทุง ทุง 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 ซะหัวละทุง ทุง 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 ซะหัวละ ทุง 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 ซะหัวละ ทุง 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 หัวละทุง ทุง ทัง
ไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง
ทุง ทุง
ทุง ทุง อะไรอ่ะพูดว่าทุกคนทำยังไงดีอ่ะ ให้พี่ฟิล์มกลับมาเป็นเหมือนเดิมต้องใช้วิธีไหนเนี่ยทุกคนหรือว่าพี่ฟิล์ม จะกลายเป็น ทุง ทุง ทุงไปตลอดชีวิตเลยเหรอ ไอ้พูดภาษาคนรู้เรื่องด้วยโอ้ยทำไงดีเนี่ย
ทุง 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 ซะหัวละ ทุง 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 ทุง
โอ้ยทำไงดีเนี่ย
ทุง
ฮะ
ทุง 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 ทุง
อะไรจะให้กินเหรอ
ทุง
ไม่กินถ้ากินก็กลายเป็นแบบนี้ดิ
ทุง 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 ทุง
ถ้าไม่กินจะโดนฟาดเหรอทำไงดีเนี่ย จะโดนทุง ทุงฟาด
ทุง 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 ทุง
เอาหมุนไหมเอาหมุนเหรอ
ทุง ทุง
เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินหรอ
ทุง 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 ทุ